ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับถือเป็นข่าวดีของทางด้านแฟนบอลชาวไทยครับเมื่อล่าสุดทางด้านศบคอนุญาตใน 29 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มมีแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามได้แล้ว 25% เริ่มวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคมนี้เลยครับโดยที่ขณะทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ยืนยันมาเลยครับเมื่อวันจันทร์ที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาครับให้ 29 จังหวัดในพื้นที่สีแดงเข้มสามารถเข้าชมการแข่งขันกีฬากลางแจ้งหรือในร่มที่เป็นที่โล่งได้แล้วครับโดยจำนวน 25% มีผลตั้งแต่วันศุกร์ที่ 1 ตุลาคมนี้ทันทีครับและทั้งนี้ครับภายหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆทำให้ล่าสุดทางด้านศบคประกาศผ่อนปรนมาตรการหลายอย่างครับแต่ยังต้องต่อทางด้านพรบฉุกเฉินออกไปอีก2 เดือนสิ้นสุดกันในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 และต่อเคอร์ฟิวขยับเป็นเวลา 4 ทุ่มถึงทางด้านตี 4 เลยครับ Official เป็นที่เรียบร้อยเลยครับทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ประกาศแต่งตั้งทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับนั่งแท่นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการครับเพื่อสู้ศึกทางด้าน AFF Suzuki ครับ 2020 ครับและทางด้านมาดามแป้งนวลพรำรับสั่งผู้จัดการทีมทัพช้างศึกเผยเหตุการณ์คัดเลือกดังนี้ครับโดยที่ขณะทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกุนซือชาวเยอรมันบราซิลครับเข้ารับมาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2012 ครับโดยเริ่มจากการเปลี่ยนผู้ช่วยโค้ชของทางด้านเชฟเฟอร์กุนซือใหญ่ทีมชาติไทยครับก่อนจะผันตัวเข้าไปคุมทีมระดับสโมสรในประเทศไทยยาวนานถึง 8 ปีครับได้แก่ทางด้านอาร์มี่ยูไนเต็ดสุพรรณบุรี FC และทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดก่อนจะย้ายไปคุมทีมทางด้านโฮจิมินห์ซิตี้ในศึกวีลีกประเทศเวียดนามฤดูกาล 2020 ครับและทั้งนี้ครับทางด้านมาดามแป้งนวลพรำรับซ้ำครับผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับและรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครับได้เผยว่าการแข่งขัน AFF Suzuki ครับ 2020 เป็นรายการสำคัญที่กำลังใกล้เข้ามาครับซึ่งเหลือเวลาการทำงานอีกเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นไม่ใช่เพียงแค่ที่ประเทศไทยที่อยากเป็นเจ้าอาเซียนครับแต่ทีมทุกทีมก็มุ่งหวังเช่นกันในสถานการณ์รุมเร้ามากมายครับทั้งระดับโลกที่ตกลงและสถานการณ์โควิด -19 ภายในประเทศที่ทำให้การแข่งขันไทยลีกต้องเดินตามโปรแกรมครับและการเตรียมทีมของทีมชาติไทยมีน้อยมากเราจึงมีความจำเป็นต้องเลือกโค้ชที่มีความเข้าใจและรู้จักทรัพยากรนักฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีครับซึ่งทั้งนี้ครับก็มีความมั่นใจในการศักยภาพของทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับเรารู้ว่าเราจะนำประสบการณ์ทั้งหมดมาช่วยทำให้เราเป้าหมายของทีมชาติไทยได้สำเร็จขึ้นครับและทั้งนี้ครับอย่างที่ทราบถึงความคิดเห็นของแฟนบอลว่าต้องการโค้ชหลายๆคนแต่ในความเป็นจริงแล้วทุกอย่างมีความยากครับต้องดูในรายละเอียดต่างๆประกอบด้วยครับเราพยายามอย่างเต็มที่และบนพื้นฐานที่เราสามารถทำได้ซึ่งทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับตอบโจทย์ทีมชาติไทยทุกข้อในเวลานี้ครับและที่สำคัญที่นี้ยังไม่ใช่ทางด้านพลาสเตอร์แพลนครับและผลการแข่งขันรายการนี้จะเป็นบทพิสูจน์ความสามารถกับอนาคตในทีมชาติไทยของเขาอย่างมาโน่ โพลกิ้งครับ และทั้งนี้ครับทางด้านมาดามแป้งยังแต่งตั้งผู้ช่วยโค้ชอีก2รายครับพร้อมกันนี้ยังประกาศแต่งตั้งทางด้านเจ้าเด็ดมิราบที่เพิ่งแยกทางกับทางด้าน เมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดและทางด้านหนึ่งฤทัยสละทองเวียนครับ2ผู้ช่วยสอนระดับโปรไลเซนส์มากประสบการณ์ทั้งการแข่งขันในระดับประเทศและนานาชาติครับเป็นผู้ช่วยโค้ชผู้ฝึกสอนของทางด้านคนไทยเพื่อสอดคล้องกับการประสานงานในการเชิงเทคนิคและการบริหารจัดการภายในทีมชาติไทยชุดดังกล่าวครับโดยยังมีทีมงานผู้สอนหรือสตาฟโค้ชจากสมาคมซึ่งมีความพร้อมร่วมกันทำงานเพื่อเป้าหมายของทีมชาติไทยต่อไปครับ มากันที่ข่าวไทยลีก 2 กันหน่อยครับทางด้านบอสตันครับประธานสโมสรของทางด้านเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดประกาศแยกทางกับทางด้านเซอร์เด็จเจเด็ดมีลาภส่งให้เจ้าตัวพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านบอสตันครับหรือคุณทางด้านอภิวัฒน์คณากรครับได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวด้วยการโพสต์ขอขอบคุณและอำลาให้กับทางด้านเซอร์เด็จจอเด็ดมีลาภพร้อมอวยพรขอให้เจ้าตัวโชคดีกับตำแหน่งใหม่และหน้าที่ใหม่ในอนาคตทีมชาติครับโดยสำหรับผลงานของสำหรับทางด้านเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดบนเวทีไทยลีก 2 ภายใต้การคุมทีมของทางด้านเซอร์เด็จจเด็ดมีลาภครับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังเหลือเกินครับหลังพาทีมเก็บได้เพียงแค่4คะแนนจากการลงสนาม5นัดแบ่งออกเป็นชนะ1เสมอ1และแพ้ไปถึง3นัดยิงได้7ประตูและเสียไปถึง10ประตูด้วยกันครับ มาถึงในข่าวต่อไปความเคลื่อนไหวของทางด้านศึกฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพหรือทางด้านไทยลีก 2 ฤดูกาล 2021 กันหน่อยครับที่แข่งขันกันมาได้ว่าเกมด้วยกันครับโดยทีมที่ออกนำในตารางคะแนนเวลานี้ได้แก่ทางด้านแพร่ยูไนเต็ดและตราด FC ครับที่ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเก็บไปได้ถึง 13 คะแนนจากผลงานชนะ 4 นัดและเสมอ 1 นัดยังไม่แพ้ใครครับซึ่งทั้งนี้ครับในช่วงการออกสตาร์ทของศึกลีกรองมีหลายทีมชั้นนำที่ได้รับการคาดหมายว่าจะทำผลงานได้ดีและมีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดครับเพราะเต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์นักเตะดีกรีลีกสูงสุดของประเทศไทยและต่างประเทศครับแต่กลับมีผลงานที่ไม่ได้มีความคาดหวังเท่าไหร่ของนักผู้บริหารสโมสรครับแต่ไม่อาจถึงขั้นมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเฮดโค้ชในช่วงอนาคตอันใกล้นี้ครับโดยที่ขณะทั้งนี้ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ที่สโมสรดังกล่าวอาจจะมีการดึงเข้ามาร่วมทีมแทนที่รายเดิมครับก็คือทางด้านโค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยครับอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพ 2019 ได้เคยคุมทีมในระดับไทยลีก 2 อย่างทางด้านอุดรธานี FC หลุดพ้นจากการตกชั้นมาแล้วครับซึ่งเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับทางด้านโค้ชโต่ยครับยังมีดีกรีโปรไลเซนส์อีกด้วยครับทำให้พร้อมคุมทีมระยะยาวหากสามารถพาทีมเลื่อนชั้นได้ตามสำเร็จตามเป้าหมายครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับถือเป็นข่าวที่ทางด้านมิตรภาพจริงๆครับโดยที่ขนาดโมเมนต์ประทับใจหลังเกมไทยลีกครับเมื่อรถบัสทีมทางด้านสมุทรปราการได้เสียครับทำให้ทีมทางด้านโปลิศเทโร FC อาสาขับพานักเตะทีมเยือนส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับและขนาดควันหลงหลังเกมริโวไทยลีก 2021 ระหว่างทางด้านโปลิศเทโร FC พบกับทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับเมื่อรถบัสโดยสารของทีมเยือนจอดเสียทำให้เจ้าของบ้านอย่างทางด้านมังกรเลือเงินอาสาขับกลับไปส่งที่หมายอย่างปลอดภัยครับและเกมดังกล่าวครับจบลงด้วยผลเสมอ1-1แบ่งกันไปทีมละคะแนนครับซึ่งหลังจากการจบเกมรถบัสของทางด้านสมุทรปราการซิตี้เกิดเหตุขัดข้องครับทำให้ทางด้านโปลิศเทโร FC ตัดสินใจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยการให้รถบัสของทีมอาสาพานักเตะเคียสมุทรเดินทางกลับบ้านครับโดยที่ขนาดเรื่องราวดังกล่าวครับสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลทั้งสองทีมเป็นอย่างมากครับในขณะที่ทางด้านชัยวัฒน์บูราณครับดาวเตะของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กของทางด้านสโมสรโปลิศเทโร FC เป็นการขอขอบคุณน้ำใจที่มีให้กันเลยครับโดยที่ขนาดโปรแกรมรีโวไทยลีก 2021 เกมต่อไปของทางด้านโปลิศเทโร FC ที่ยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้ครับจะบุกไปเยือนหนองบัวพิชญ FC ในขณะเดียวกันครับทางด้านสมุทรปราการซิตี้จะได้กลับมาเล่นในบ้านพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 2 ตุลาคมทั้ง 2 เกมเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ